มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จัดการแสดงโขนมูลนิธิศิลปาชีพตอนกุมภกรรณทดน้ำรอบสื่อมวลชน ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยได้มีการจัดการแสดงโขนรอบสื่อมวลชน เพื่อร่วมเผยแพร่และประชาสัมพันธ์การแสดงโขนสุดยิ่งใหญ่แห่งปีตอนกุมภกรรณทดน้ำ ซึ่งรวบรวมองค์ความรู้จากครูผู้เชี่ยวชาญทุกสาขา ทั้งโขน ละคร ดนตรี คีตศิลป์ มารวมกันเพื่อการแสดงที่ยิ่งใหญ่ นอกจากการแสดงที่วิจิตรการตางดงาม ผู้แสดงล้วนเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ ที่ผ่านการคัดเลือกและฝึกซ้อมจากครูผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์จนมีฝีมือการร่ายรำอันงดงามถูกต้องตามจารีต นอกจากนี้ยังได้รับฟังการบรรเลงดนตรีและขับร้องเพลงไทยอันไพเราะและรับชมความวิจิตรของเครื่องแต่งกายอันประณีต พบกับความพิเศษของสุดยอดฉากการแสดงที่ยิ่งใหญ่ตระการตาของกุมภกรรณทดน้ำเพื่อไม่ให้ไหลไปสู่พลับพลา โดยมีกำหนดจัดแสดงขึ้นระหว่างวันที่ ห้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย บัตรราคา สองพัน บาท หนึ่งพันแปดร้อย บาท หนึ่งพัน บาท แปดร้อย บาท และ หกร้อย บาท รอบนักเรียนราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เปิดจำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่เคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา โทร ศูนย์สอง สองหกสอง สามสี่ห้าหก